สวัสดีน้องสมัยนะ เหรอจ้าเพื่อนโอ้เหรอ ขอบคุณ500ดวงตานะคะขอบคุณมากๆนะคะสำหรับเพื่อนๆบางคน มากเลยนะคะ อ่ะเข้ามาทักทายเพื่อนๆนะคะจับไม้จับมือกันได้เลยนะคะกอดกอด 4 โมงเย็นนะคะคุณแอดก็2 ทุ่มเนาะอาจจะมีโอกาสได้ไปทักทายคุยกันบ้างเนอะ ถ้าจำไม่ได้ก็บอก <laughs> มา อยากแล้วแต่หม้อข้าวยังไม่สุกบอก <laughs> ประมาณนั้นใช่ไหมพี่ <laughs> ไม่เป็นไรสวัสดี กับคุณนิรัตน์นะคะพี่นิรัตน์ก็สวัสดีเพื่อนป๊อกป๊อกจ้านะคะคุณนิรัตน์สวัสดี คุณแอดก็สวัสดีคุณสนิทนะคะสวัสดีคุณสนิทนะคะน้องสนิทก็โอเคนะคะคุณแอดก็ ที่น่ารักนะคะเพื่อนๆเนาะไปแล้วก็จะอบอุ่นนะคะเพื่อนๆเนาะคุณแอดก็ขอเกี่ยวก้อยนะคะ อาจจะเกี่ยวก้อยเพื่อนๆมาได้นะคะ ก็ยินดีนะยินดีนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราได้ไปเจอ พี่มนนะคะไม่ได้เจอกันหลายวันเลยจ้านะคะโอเคนะคะเพิ่งเห็นนะคะเพิ่งเห็นนะคะคุณนิรัตน์ก็ทักทายคุณพรพิมลด้วย ต้นนะคะสวัสดีคุณสมัยนะคะสวัสดีคุณพี่ค่ะนะคะ อ่ะน้องพรพิมลทักทายนะคะมัน จับมือกันไลฟ์แล้วไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆเนาะเพลงนี้ไม่ทิ้งนะคะไม่ทิ้งนะคะจับมือไว้ นะคะขอบคุณมากๆค่ะนะคะขอบคุณค่ะแม่สุธาก็สวัสดีคุณแอด หม้อข้าวก่อนเด้อบนว่า <laughs> อะไรจะหุงข้าวใช่ไหม เราอยากเจอใครเรากดไลค์ไว้เลยนะคะเราก็ตามไปนะคะจะได้เจอนะคะเพื่อนๆเนาะกดไลค์กดหัวใจให้ตัวเองนะคะขอบคุณมาก นะคะแอดมินนะคะออกไปโทรศัพท์ค่ะเข้าใหม่ยากมากเลยจ้า เนาะคุณพรพิมลบอกสวัสดีทักทายทุกคนนะจ้านะคะขอบคุณมากนะคะน้องนะคะเข้ามาทักทายไม่ อาจจะเกี่ยวก้อยเพื่อนๆมาได้นะคะ ก็ยินดีนะยินดีนะคะขอบคุณมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะถ้าเราได้ไปเจอ คุณพัชรีก็สวัสดีน้องประภัยนะคะทักทายนะคะทักทายนะคะคุณพัชรีทักทายน้องประ เนาะคุณพรพิมลบอกสวัสดีทักทายทุกคนนะจ้านะคะขอบคุณมากนะคะน้องนะคะเข้ามาทักทายไม่ ค่ะที่เข้ามาทักทายนะคะอ๋อคุณจิราก็จะให้กำลังใจนะคะเพื่อนๆสายให้กำลังใจนะคะ โอเคมากเลยนะคะขอบคุณ นะคะคุณแอดก็ทักทายคุณสนิทนะคะสวัสดีครับนะคะ พี่ ดีจ้านะคะ คุณป๊อกทักทายพี่วิราชนะคะ ทักทายทักทายกันนะคะ คะพี่ ได้เหรอ พี่วิราชจุงกะครับนะคะ คุณมาหานะคะ ทักทายนะคะ น้อง ชอบใช่ไหมคะเมื่อ ไม่เป็นไรนะน้องสมัยโอเคนะจ้าสบายสบายนะน้อง ทักทายกันได้น้องประภัยเที่ยงครึ่งนะคะเพื่อนๆน้องสนิทก็6:30นะคะ หนูไม่ว่างค่ะปก ก้านะคะ สวัสดีคุณประภัยนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ น้องที่เข้ามาแวะแวะกันนะคะ อ่ะคุณสนิทก็สวัสดี <laughs> พี่วิราชแกจะกินข้าวพี่วิราชต้องแกะไหมคะ ไปซื้อกับข้าวมาพี่วิราชแกะต้องแกะไหมคะ ทักทายคุณพรพิมลนะครับนะคะ คุณวิราชทักทายนะคะ น้องก็สายให้กำลังใจนะคะ เพื่อนๆเนาะน้องพรพิมลนะคะ ขึ้นสายนิดนึงนะคะ ขึ้นสายนิดนึงนะคะอเลดนิดหน่อยนะคะ มาส่งกำลังใจครับผมก็ เจ้ากะงามเนาะประมาณนั้นเหมือนบอกคุณปอกนะคะ สวัสดีคุณประภัยด้วยนะคะ สวัสดีคุณประ คุณทักทายนะคะพี่วิราชก็สวัสดีคุณมหานะคะ คุณกองศรีก็สวัสดีพี่วิราช ประมาณนั้นนะคะ ก็ขอโทษขออภัยเนาะวันนี้นะคะ น้อง และยังเดี๋ยวนี้จะไม่เห็นเลยดวงตาเพื่อนๆนะคะ ถ้าเราไม่ เพื่อนๆไม่เม้นเข้ามานะคะ จ้านะคะ ขอบคุณหลายๆค่ะ อาจจะกดไลค์ให้ตัวเองเด้อเราจะได้เจอกันนะคะ เข้ามาแล้วกดไลค์ นะคะ สวัสดี น้องประกายบอกสวัสดีคุณสมัยนะคะ สวัสดีจ้าคุณสมัย ครับคุณป๊อกป๊อกนะครับ คุณแอดทักทายนะคะ พี่วิราชก็บอกดี ดีคุณป๊อกดี นะคะ ยังรอนะคะ อ่ะคุณประภัยสวัสดีนะคะ พี่นิรัตน์ทักทายน้องประภัยเด้อนะคะ แต่ถ้าคุณป๊อกกับน้องส้มเท่ากันเนาะประมาณนั้นนะคะ เราก็จะเข้าใจกันทุกคนนะคะ ก็น้องเป็นคนนาย <laughs> กอดครับกอดครับ คุณป๊อกป๊อกนะคะ คุณแอดทักทายกอดครับกอดครับนะคะ โอเค จ้าเพื่อนว่าพี่นิรัตน์บอกนะคะ มิตรจริง ๆ นะคะ คุณสนิทสวัสดีจ้านะคะ น้องอมรทักทายนะคะ ไปฟังเพลงร้องเพราะค่ะ คุณแอด ใกล้จะได้รับข่าวดีหรือยังนะคะ <laughs> ก็ยินดี จะทานประจำกันทุกคนเลยใช่ไหมคะ โดยเฉพาะคุณมหาชอบมากเลยนะคะ น้องประกายสวัสดีพี่วิ พี่พรสกุลสวัสดีพี่วิราชนะคะ น้องก็สวัสดีค่ะพี่พรนะคะ น้อง เองเขาได้ยินบ้างไหมเนี่ย <laughs> น้องส้มมาสวัสดีจ้าป้าหมีสวัสดีจ้านะคะ ขอบคุณค่ะ เนาะสวัสดีค่ะพี่นิรัตน์มาแล้วมาแล้ว <laughs> สวัสดีคุณนิรัตน์ด้วยนะคะ น้องสนิททักทายนะคะ อีก5ประมาณว่าคุณนายนิดนึงนะคะ ไม่ต้องทำอะไรดีน้องสบายสบายนะคะ อยากชิมอะไรเดินไปชิม 6:30นะคะสำหรับน้องนะคะ เช้านะคะ เช้า 6:30สำหรับน้องสนิทนะคะ ไปฟังได้คุยทักทายกันได้นะคะ ยังรอให้ ทายนะคะ ทักทายจ้านะคะ คุณป๊อกทักทายแม่นะคะ เป็นยังไงบ้างสวัสดีนะคะ วันไหนทำงาน <laughs> แจงแกะนี่สะดวกค่ะใช่นะคะทำงานเยอะๆแล้วเราก็ ทำใจนะจ๊ะทุกคนนะจ๊ะเพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไลฟ์ช้าไปนิดหนึ่งนะคะทำไม เนาะทั้งเอ่ยทั้งน้องงามทั้งครูจ้าก็งามเนาะนะคะงามทั้งครูจ้าน้องสองคนนะคะ ประมาณนั้น เข้ามานะคะ น้องๆเข้ามาก็สุดยอดมากเลยนะคะ โอกาสนั้นก็เราก็ได้ไปแล้วนะคะ ก็ยินดี นะคะ ให้ความรู้แนะนำเพื่อนๆน้องๆเป็นบางอย่างเนาะ ขอบคุณมากค่ะนะคะ <laughs> บ้านยายหมีแกงแกะเยอะพี่วิราชนะคะ <laughs> น้องคุณ ประไพทักทาย เปิดตาไว้จะแม่โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ก็ลงแล้วนะคะทักทายกันไว้จับมือกันไว้นะคะ กับคุณนิรัตน์นะคะพี่นิรัตน์ก็สวัสดีเพื่อนป๊อกป๊อกจ้านะคะ คุณนิรัตน์สวัสดี นะคะ6:30ตอนเช้านะคะ ยังไงยังไงก็ไปให้กำลังใจกันได้นะคะเพื่อนๆเนาะเราก็ยังรอ แม่สุทะนะคะ สวัสดีนะครับ มาห้องป้าหมีได้เพื่อนเยอะเลยครับ <laughs> ยังไม่ผ่านก็ยังรอยาวมากๆเลยนะคะ ก็ถือว่า นาน <laughs> ไม่เป็นไรนะคะ พรสกุลทักทายนะคะ น้องสมัยสวัสดีพี่วิราชนะคะ คุณพัชรีสวัสดีคุณกองศรีนะคะ ทุ่มเศษๆประมาณนั้นนะคะ บางวันน้องก็อาจจะเลทวันนี้น้องขึ้นตอนเช้าน้องก็เลทนะคะ เพราะว่าตกเวทีน้องบอกนะคะ คุณแอดก็สวัสดีคุณสนิทนะคะ สวัสดีคุณสนิทนะคะ น้องสนิทก็โอเคนะคะคุณแอดก็ อ้ายกันอ้ายกันรอเนาะ <laughs> ทักทายจ้าน้องสมัยนะคะ เรื่อยๆนะคะยายหมีเหมือนกันนะคะอุ้ยตั้งนานกว่าจะได้เพื่อนมานะคะ ไปนะคะ ไปแต่เราก็ยังไม่ได้ สวัสดีน้องประกายนะคะ สวัสดีค่ะพี่พัชรี สวัสดีคุณพัชรีด้วยนะคะคุณพัชรีก็ จ้านะคะ น้องประภัยก็บอกสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี พี่พรสกุลนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ พี่นิรัตน์ก็สวัสดีทักทายค่ะ พี่พรนะคะ สวัสดีทักทายพี่พรเลยสวัสดีค่ะนะคะ